สนับสนุนโดย All New Yaris Cross Move to the Max Move ชีวิตไปให้สุดๆ มาม่าโอเคหม่าล่าเนื้อและเห็ดทรัฟเฟิลสูตรคั่วความอร่อย ลองเลย ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอปารี หอมนาน 30 วัน เดอปารี
ข่าวเย็นอมรินทร์วันนี้ 4 มีนาคมวันกระเทยผ่านศึกกระเทยไทยปะทะกระเทยฟิลิปปินส์กลางกรุงไม่ทนเห็นเพื่อนถูกทำร้ายถ่ายคลิปเย้ยหยันด้านน้องตุ้มมวยไทยยิมเผยเห็นคลิปแล้วของขึ้นโชว์ลงนวมเตะซ้อมโชว์
รวบแล้วไอ้โหดฆ่าทุบหัวเจ้าอาวาสที่จังหวัดตากตำรวจคุมทำแผนชาวบ้านฮือประชาทัณฑ์ฝุ่นตลบเผยปมขอเงินไปทำคลอดให้เมียแต่ไม่ให้เลยออกอุบายฆ่า
วิกฤตหมูล้นตลาดจากเดิมผลิตได้วันละ 50,000 ตัวกลายเป็น 58,000 ตัวรัฐมนตรีภูมิธรรมรณรงค์ให้ประชาชนช่วยกันกินหมูแต่ราคาขายยังแพงอยู่เร่งสร้างสมดุล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะวันนี้วันที่ 5 มีนาคม 2567 วันนักข่าวนะคะ
ครับ
อยู่กับคุณต้นและดิฉันปุ้ยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามผ่านทางออนไลน์นะครับไลฟ์สดอมรินทร์ทีวีร่วมพูดคุยไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะเมื่อวานนี้ประมาณสัก 3 ทุ่มน่าจะยังไม่นอนเนาะ
ครับ
ได้เห็นไหมปรากฏว่าหลายคนในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคุณต้นคุณผู้ชมไปเห็นแสงไฟลักษณะเป็นดวงสีเขียวๆนะคะ
กินหมูอีกรอบหนึ่งแต่ถามว่ามันจะลงได้เมื่อไหร่ก็ต้องขอเวลาคุณภูมิธรรมบอกว่าจะเอาให้เร็วที่สุดละกันเพราะมันต้องหาสมดุลแพงไปคนกินก็ลำบากถูกไปเกษตรกรลำบากอีก
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้าไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเป็นเรื่องของเครือข่ายยาเสพติดเรารู้แล้วล่ะว่าทำไมมันถึงแทรกซึมเข้าไปในตำบลในหมู่บ้านได้เยอะแยะเพราะอะไรนี่ไงวิ่งหนีไม่ใช่นะเป็นเพราะว่าอดีตกำนันในพื้นที่มหาสารคามเป็นเอเย่นรายใหญ่ขายเองค้าเองสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
อะไรที่ move คุณไปได้สุดๆ
สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ
บนเส้นทางที่ไปยังมีอะไรให้สุดได้อีกเยอะ
ทุ่มเทเอาไว้
All New Yaris Cross Move ชีวิตไปให้สุดๆ
All New Yaris Cross Move ชีวิตไปให้สุดๆ
ทำผมทุกวันผมเลยเสียวนๆไป
แต่ย่าว่าไม่ เพราะย่าใช้แพนทีน สูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ให้ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่หงอโชค
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ ทนด้วยระบบป้องกันไฟตกอัจฉริยะ ทนจนกล้าเพิ่มการดูแลฟรี 3 ปีเต็ม Carrier Copper ทนทาน ดูแลนานกว่าเดิม
Carrier.
อยากให้การเดินทางราบรื่น แต่ดันสะดุดเพราะผิวหยาบกร้าน
ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยา Smoothing ผสาน 70 เท่า hydroxy acid complex ช่วยจัดการผิวดูหยาบกร้านเผยผิวดูใสเรียบเนียน
ผิวเนียนใสไม่สะดุด
ใหม่วาสลีน
สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก
ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี MFGM PHP และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
33 Double Sale ช็อปสุดคุ้มที่ Home Pro รับคูปองส่วนลดรวมมูลค่าสูงสุด 2,200 บาท แอร์ซัมซุงเพียง 14,990 บาท ผ่อน 0%เริ่มต้นเพียง 500 บาท ถึง 5 มีนาคมนี้ที่ Home Pro
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียง1ช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
สนับสนุนโดยใหม่ข้าวเกรียบ PR Big Bag รสสาหร่าย อร่อยเข้มเต็มซอง Ensure Go Plant Based คัดสรรจากโปรตีนพืช 100%พร้อม HMB ทางเลือกใหม่ที่ต้องลอง
คุณผู้ชมคะข่าวเย็นอมรินทร์วันก่อนเนี่ยน้องจอยเพิ่งนำเสนอเนาะว่าถ้าเกิดเราเกษียณไปจะทำอะไร
ครับ
ไปเป็นดาว TikTok ก็ได้ ได้รายได้ด้วยผ่อนคลายด้วยเพลินดี แต่ปรากฏว่าอดีตกำนันคนนี้นะคะ